หลังบ่คะ ออกโรงพยาบาลมื้อวานค่ะ มื้อนี้เสียหญ้าค่ะ คุณพ่อคนเก่ง <laughs> เช้านี้ที่สดชื่นสดใสเด้อค่ะเด้อ หลังจากได้นอนเต็มตา เพราะว่าคุณพ่อกลับมาจากโรงพยาบาลแล้ว บ้านเฮาค่ะ ชีวิตก็สิง่ายๆ แบบนี้อะค่ะ มีฉากหลังที่แสนดี แล่นเล่นกับหมู่ลี่กับสมศรีเนาะค่ะเนาะ ชีวิตดีดี <laughs> ยิ้มได้ค่ะ เพราะว่าคุณพ่อได้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว นั่น ซั่นล่ะค่ะ อยู่แถวนี้ก็มีเสียงแทรกซ้อนแหน่เด้อค่ะเด้อ พี่น้องชาวเลียวทั้งหลาย FC สมศรีก็จะมีการเว้าการจากันนี่แน่ล่ะค่ะ
อันนั้นเกลือเลือดแล้วว่าแล้วสิมาอันนั้นให้อยู่มื้ออัน